เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
MONO NEXT แกะกล่องความบันเทิงสุดพรีเมียม กดปุ่มสตาร์ท MONO ORIGINAL 2023 เสิร์ฟบิ๊กคอนเทนต์ซีรีส์หนังจัดเต็มมาแน่ มาแน่น มันแน่ เตรียมก้าวสู่ศักราชใหม่ปี 2023 อย่างสมบูรณ์แบบบริษัท MONO NEXT จำกัดมหาชน Next Generation Content ผู้นำสื่อบันเทิงระดับ top tier ของประเทศไทย ที่อัดแน่นไปด้วยพรีเมียมคอนเทนต์ระดับโลก พร้อมแล้วที่จะพาทุกคนเปิดประสบการณ์ใหม่ก้าวไปด้วยกันกับปรากฏการณ์ความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่ในงานเปิดตัว MONO ORIGINAL 2023 ที่ยกกองทัพซีรีส์และภาพยนตร์ระดับบิ๊กโปรเจกต์ส่งตรงสู่ทุกสายตาตลอดปี 2023 ในทุกแพลตฟอร์มที่เข้าถึงผู้ชมได้ทุกที่ ตั้งเป้าหมายผลิตคอนเทนต์เกมรุกเติบโตได้ทั้งตลาดไทยและตลาดต่างประเทศ โดยจัดงานแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ สเตเดียมโมโน 29 ถนนชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
จะทยอยออกค่ะ ก็บางเรื่องก็ปิดกล้องแล้ว อย่างเช่นสัตว์เสือ Remember ก็กำลังถ่ายทำฟังเล่นฟังชะตาชาตะวัยบ้าคว้าฝันพี่ออฟก็เป็น Hangout เนาะ ทุกเกือบทุกเรื่องยกเว้นสาบภูลังกาที่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายตรงนั้นก็คือเริ่มแล้วแล้วก็ยังเอาบางเรื่องปิดแล้ว แต่บางเรื่องก็กำลังทำโพสต์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ที่ดีมากๆเลยก็คือ องค์กรนี้โมโนเนี่ยประกอบไปด้วย ทีมงานที่เป็นคุณภาพจริงพร้อมจะรองรับแล้วก็กลมเกลียวกันสามัคคีกันคือทำงานกับคนรุ่นใหม่แล้วรู้สึกดีอะ ว่าแบบโอ้โหแบบเขากระฉับ กระเฉงแล้วก็สั่งงานอะไรไปนี่คือทันทีก็จะได้ตามที่เราอยากได้ประมาณสักมีนาเมษาจะเริ่มต้นด้วยสัตว์เสือก่อนค่ะเพราะสัตว์เสือเนี่ยเสร็จเป็นเรื่องแรก ค่ะแล้วก็ชาตาชาตะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องอื่นๆก็กำลังถ่ายทำแล้วก็รีบจะเอามา launch อ๋อแล้วก็มี See You Again หนังของพี่ออฟค่ะ ที่เสร็จแล้วเรียบร้อยตัดต่อเรียบร้อยค่ะทยอยออกค่ะคาดหวังยังไงเหรอคะก็ทำทุกหลากสไตล์หมดแล้ว ทั้งร้อนแรงทั้งบู๊ดุเดือดทั้งตลกโปกฮาทั้งวัยรุ่นทำหมดแล้วอะค่ะก็เลือกดูกันเอานะคะก็เราเสิร์ฟแบบแต่จานที่แบบเด็ดๆหมดเลยเนี่ยค่ะ
เราทำงานเต็มที่นะครับ ทำ เต็มความสามารถด้วยนักแสดงที่มีคุณภาพ ผู้กำกับที่มีคุณภาพ ส่วนการคาดหวังเราไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้น แต่เราเสิร์ฟสิ่งที่ดี สิ่งทำดีที่สุดแล้วครับ เต็มที่ฮะแต่ก็จะทำ ต่อไปกันเรื่อยๆ
จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆก็มีคนมาเสนองานกันเรื่อยๆเราเปิดกว้างค่ะที่จะให้คนเข้ามาเสนองาน ถ้าพล็อต โดนพล็อตดี งานดีผู้กำกับเยี่ยมมาได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ
ดีใจครับที่พี่แดงพี่ออฟพี่ยุ่น มาร่วมงานเป็นฝ่ายบริหารกับโมโนนะครับแล้วก็ ทีมงานทุกคนก็มีศักยภาพ ดาราทุกคนมีศักยภาพนะครับ ก็ ดีใจมากครับที่มีงานวันนี้ แล้วก็ปีหน้าได้ติดตามรับชม ซีรีส์และภาพยนตร์ทุกเรื่องทยอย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 กันไปนะครับ
จริงๆ ในฐานะโมโนแม็กเราเองก็เป็นแพลตฟอร์มคนไทยเนาะเราเองก็คาดหวังต่อคอนเทนต์ที่เราเองก็จะได้คอนเทนต์คุณภาพ เข้ามาให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ จริงๆ ตัวโมโนแม็กเองเนี่ย เราเองacquiring content จากต่างประเทศมาเยอะ และครั้งนี้เองเราก็ถือว่า ฝีมือคนไทยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่จะออกมาให้ผู้ชมได้ชมแน่นอน แล้วก็ไม่แพ้คุณภาพจากต่างประเทศแน่นอน
เยี่ยม
อันนี้เรามั่นใจ
เจกต์ใหม่ๆ จากความคิดของผู้ผลิต คนไทยด้วยกันเองนี่แหละ คือจริง ๆ แล้วคนไทยไม่ได้มีความคิดหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ที่ด้อยกว่าที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่การรวมพล ของ คนมีฝีมือครั้งนี้เนี่ยทุกคนพร้อมจะมาปล่อยของและจะผลิตงานซึ่งมีคุณภาพสู่สายตาของผู้ชมอย่างแน่นอน
ก็เป็นน้องใหม่สำหรับงานกำกับนะครับ ก็จะเร่งพัฒนาตัวเอง แล้วก็ตามพวกพี่ๆให้ทันยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสำหรับสัตว์เสือก็เป็นซีรีส์ บู๊ที่มีความมันมีความสนุก มีความตลกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของคาถาอาคม ซึ่งน่าจะเข้ากับคนไทยได้ดีนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยครับ
Remember เป็นซีรีส์รีเมคของเกาหลีนะครับ ทีนี้ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้ถูกปากคนไทยในเวอร์ชั่นคนไทยนะครับ เป็นซีรีส์ดราม่า เชือดเฉือนอารมณ์แล้วก็มีนักแสดง อาวุโสมากมายร่วมงานนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ สนุกแน่นอนครับ
ผมฟางเล่นไฟนะครับ ก็เป็นซีรีส์กลิ่นไทยครับกลิ่นไทยแท้ๆครับ แล้วก็มีความแซ่บ มากมากถึงมากที่สุด นะครับ ก็รอชมเลิฟซีนต่างๆได้
เราไม่มีขีดจำกัดค่ะ
ก็เรื่องสตาร์ชาตะนะครับ เป็นแอคชั่นแฟนตาซีนะครับ ก็อยากให้ติดตามชมนะครับ เรื่องนี้มีเรื่องสนุกๆเยอะแล้วก็มีแอคชั่นแฟนตาซีน่าสนใจครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ
เรื่อง
ซีรีส์วัยรุ่น
วัยรุ่นวัยบ้าคว้าฝันนะ คือเป็น หนังวัยรุ่นที่เน้นเรื่องเต้นแล้วก็มีเรื่องราวของ ฆาตกรรมนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
โกสก็เป็นพี่เคนภูมิภูมินำแสดงนะครับ แล้วก็เป็นสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญ ก็เป็นอาชญากรรมทางไซเบอร์ครับ ความสนุกก็คือเป็นการตามล่าหาความจริงของ ตำรวจไซเบอร์ที่เหมือน มีพระเอกสองคนใช่ไหมครับ แล้วคนหนึ่งเนี่ยถูกระเบิดตายไป อีกคนหนึ่งต้องแปลงโฉมให้เป็นคนนั้นเพื่อตามหาความจริงว่าใครเป็นคนฆ่าเขา ถ้าเพื่อนรักเป็นเรื่องของเพื่อนรักสอง
ครับก็สองเรื่องฮะเรื่องสัตว์เสือกับเรื่อง Remember ครับ สนุกมากครับต้องดูครับห้ามพลาดขอบคุณครับ
นี่
ครับก็สัตว์เสือครับก็เร็วๆนี้ครับก็เป็นแอคชั่นนะครับ comedy แล้วก็มีหลากหลายอารมณ์ครบรสแน่นอนก็อยากให้คนติดตามชมนะครับ
ตัวแทนชะตาชะตานะครับก็ของพี่หนุ่มอรรถพรนะครับก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกครับเป็นแอคชั่นไซไฟเป็นเรื่องที่มี CG มีอะไรมาเกี่ยวข้องเยอะมากแล้วก็สนุกสนานมากก็ฝากชะตาชะตาด้วยครับ
Hang Out นะคะเป็นละครที่พุ่มกับเท่มากเป็นเหมือนกับ เราเหมือนเพื่อนข้างบ้านกันค่ะเป็นแก๊งสาวๆที่จะมาแชร์เรื่อง ปัญหาชีวิตด้วยกันแล้วก็มีการแก้ปัญหาของแต่ละคนในแต่ละช่วงวัยด้วย ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฝาก Ghost ด้วยนะคะในฐานะ partner
partner
เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะเป็นการทำงานร่วมครั้งแรกกับทางโมโนนะคะก็ทุกคนรู้สึกว่าสนุกมากกับประสบการณ์ที่ได้รับเพราะมันเป็นการทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองติดตามในปีหน้า
บอกว่าอบอุ่นมากนะคะเพราะว่าอย่างพี่แดงเขาก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือจริงๆเราดีใจที่เราได้มาอยู่ท่ามกลางทีมงานคุณภาพแล้วก็โดยเฉพาะครูคนแรกในชีวิตขวัญก็จะเป็นคุณยุ่นนะคะคุณปัญญาใครยังไม่ทราบคือตั้งแต่เป็นนักแสดงมา คุณยุ่นเนี่ยคือคนแรกที่สอนให้การจำบทสอน feeling สอนการเล่นละครการเป็นนักแสดง ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ท่ามกลางผู้ใหญ่
คุณยื่นเหรอ
แล้วก็คุณยุ่นด้วย
Remember นะครับอย่างที่พี่เพชรบอกนะครับเป็นรีเมคจากเกาหลีเนาะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเรื่องคุณภาพบทเนี่ย base ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีการตีความอะไรบางอย่างใหม่เพื่อให้มันเข้ากับสังคมของเรามากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องการตีความตัวละครก็จะต่างออกไปเล็กน้อยเพื่อให้มันไม่เหมือนกันไปเลยสักทีเดียวไม่นั้นก็มันก็จะไม่มีความน่าดูเกิดขึ้นนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นการร่วมงานกับโมโนครั้งแรกค่ะก็ขอบคุณพี่ออฟพี่แดงค่ะ ที่ให้โอกาสค่ะก็สำหรับเรื่องนี้คือโบเป็นแฟนซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วพอได้มาเล่นแบบซีรีส์เกาหลีด้วยก็รู้สึกว่าดีใจค่ะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่แดงพี่ออฟนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่โมโนทุกคนนะครับที่ให้โอกาสนะครับก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันที่ผมมองว่าเข้มข้นดุดันเชือดเฉือนนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง
เป็นตัวแทนจากเรื่องฟางเล่นไฟแล้วกันเรื่องนี้ก็จะอย่างที่เห็นว่าจะเป็นรสชาติแบบละครไทยจัดๆเลยนะครับผมก็ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ต้องเผชิญชีวิตอะไรมากมาย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สอนบทเรียนให้กับคนไทยได้ แล้วก็รับรองว่าแซ่บสนุกแน่นอนครับ love scene เยอะมากครับ
เราก็เตรียมพร้อมด้วย บุคลากรที่ดีทั้งหมดมีคุณภาพทั้งหมดด้วยเชฟชั้นดี แล้วก็วัตถุดิบ ชั้นเลิศนะคะ อาหารต้องอร่อยแน่นอนค่ะ ก็อยากฝากไว้นะคะว่าช่วยกัน สนับสนุนน้องใหม่ของโมโนก็คือ MONO ORIGINAL นะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เมตานิวครบสบทุกข่าว